เออครับพี่ยาครับเชิญครับเชิญเชิญข้างในเลย นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำตาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นะครับโอกาสนี้แก นะครับวันเดียวอ่าวันนี้เด็กเดียวนะครับอาจารย์หญิงอาจารย์หญิงบอกว่าตอนเดียวเป็นเพลงว่าอาจารย์หญิงให้ไปได้แกจัดรายการอยู่ข้างในชักเดียวเจนจัดรายการเสร็จเดี๋ยวก็ไปออกมาปะปากับพี่น้องนะครับ อาจารย์ก้อยครับ ครับบอกเลยครับผู้หญิงจัดรายการอยู่นะครับนะจัดรายการอยู่ นะครับอาปนากับเชิญกับเชิญเออนะครับอาพี่ล่วงไปข้างในเลย นะไปนั่งกินน้ำจ้าข้างในพี่ล่วงกับไปข้างในข้างในดูแกผันนันเนี่ย <laughs>